น้องท่านผู้ชมครับวันนี้บ่าวภูไทบ้านแวงครับมา ดูธรรมชาตินะครับน้ำตก จากหลังเขานะครับจากหลังเขา น้ำตกถ้ำโสดาครับถ้ำโสดาครับ สวยงามมากเลยครับวันนี้ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะครับ มากหน้าหลายตาดิ ผมก็มา มาเที่ยวน้ำตก <laughs> เยอะแยะเลยกำลังทยอย เข้ามาครับ น้ำตกถ้ำโสดาในเขตของอำเภอหนองพอกครับ
เดี๋ยวต้องไปน้องพ่อ
พี่น้องเคยเห็นอยู่บ่ งามอยู่ว่างามอยู่เนี่ย
งาม
โอ้ยนี่ครับ ตอนนี้เบิ่งเขาโคตรเดียวพาโคตร ก็จะไป
ถ่ายวิดีโอ
นี่ครับ ดูพื้นที่รอบๆครับ มีนักท่องเที่ยวมาเป็น กลุ่มๆนะครับกลุ่มๆทางนี้ก็มาครับเนี่ย เนี่ย
ไม่ใช่
กลุ่มนี้ครับ
ไม่ใช่
นี่นักท่องเที่ยวนี่กำลัง เข้ามานี่ มองกล้องนะครับ <laughs> มาจากไหนเนาะ อำนาจเป็น
โอ้อำนาจเจริญ
อ๋อ
ใครเกิดอยู่ว่าสันเลยจ้า
มาไกลเติบอยู่ผมก็มาจากมุกดาหาร
ใครเกิดอยู่
<laughs> นี่เป็นนักท่องเที่ยวด้วยครับ เด็กๆเขามาเล่นน้ำ เล่นน้ำใสสะอาดเลยครับพี่น้อง ใสสะอาดเลย
ไม่ต้องไปก๊อปเอาในเฟซเนาะเดี๋ยวลงเฟซ
มีแต่คนมาถ่ายรูปพี่น้องเอ้ยเบิ่งแนวเด้อ อ่า
มีแต่มือกล้องสิ
อ่ามีแต่มือกล้อง
มีแต่มือโปรทั้งนั้นเลยแถวนี้เนี่ย
อ่าอ่า โอ้ยมาจากมุกดาหารครับนี่
ไม่ต้องเกรงใจตานะ
อ่า
ชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว
อ่า
จะได้กี่ภาพบอกจะได้แบบไหนบอก อันนี้นี่นี่ย่างจะนี่ไปเลยครับ
นี่ครับพี่น้อง อัน
ยืนตรงนั้นก็ได้ที่เห็น
ถ้ำโสดานี่
ไปตรงนั้นเห็นเห็นกัน
ผมจะ บอกที่มาที่ไปนะครับของถ้ำโสดานะครับ
เห็นกัน ไปยืนน้ำหนอง
สมัยนั้นนะครับ ทาง ลำบากครับมี ตาโสกับยายดานะครับ
อืม
ว่าจะไปท่าพนม เดินลัดมาทางนี้นะครับมานอนพักตรงนี้ครับ เลยเรียกขานว่าถ้ำโสดา
อืม
ที่มาของคือตาโส กับยายดาครับมานอน ถ้ำแห่งนี้ครับสมัยยังไม่ได้เป็นวัด ยังไม่ได้เป็นสำนักสงฆ์ครับ คน
นี่ไหน
ก่อนไป
มันไม่ถ่าย
ที่ไหนเขาก็ถึงถึง ถ้ำโสดาครับมาดูน้ำน้ำตกครับ
นะคือตรงนี้ก็ได้ครับถ่ายตรงไหนบอก
ครับว่าครับ คือเจอก็ไลค์ก็แชร์เด้อเด้อพี่น้อง ทั้งไทยทั้งภูไทยเด้นี่บ่าวภูไทยอ่าแค่นี้ครับ
ถ่ายวิดีโอ
ตรงพูด